สวัสดีครับ วันนี้ครับเราจะมาถ่ายน้ำมันพาวเวอร์กันนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ คุณ ต่อสาย มุมนี้ก่อนนะครับ นี่เส้นบนเส้นล่างนะครับ ให้ต่อเส้นบนออกมาก่อนนะครับ แล้วก็เอาขวดมาลองนะครับ ผมขวดพลาสติกนะครับที่มัน ใสๆนะครับ หรืออะไรก็ได้แต่นะครับ ผมใส่ไว้เลยนะครับ ใส่ไว้มุมนี้นะครับ มันจะอยู่ประมาณนี้ครับ ใส่ไปเลยครับปุ๊บถอดออกแล้วก็ใส่ปุ๊บ แล้วเราก็คลายน็อตออก3ตัวครับ3ตัวข้างล่างนี้ครับผมนี่นะครับผมคลายออกมาเรียบร้อยแล้วครับผม คลายออกมาเรียบภาพแล้วก็เราก็ ครับเอาถุงพลาสติกนะครับ โผล่ไว้ข้างล่างนะครับผมนะครับ เสร็จแล้วครับเราก็เติมน้ำมันพาวเวอร์เต็มนะครับ แล้วก็ใส่น็อตกลับที่เดิมนะครับ ที่ก็เอาสายบนนะครับ ใส่ไว้ปกติเลยครับสายบน นะครับ สายบนเส้นนี้นะครับ ใส่ไว้เลยนะครับผม แล้วก็เอาสายนี้ครับใส่ไว้ในขวดพลาสติกนะครับผม พลาสติกนะครับเนี่ย ใส่ไว้อย่างนี้นะครับ แล้วก็ใส่น้ำมันพาวเวอร์เต็มนะครับ แล้วก็สตาร์ทเครื่องนะครับ แล้วก็จะไล่น้ำมัน พาวเวอร์ออกนะครับผมนะครับ ลองไปดูนะครับผม มาครับ